โอเค สวัสดีครับ นี่อีเวนต์ใหม่มาแล้ว เออ ผมดูดูแล้วนี่ มันมีตัวใหม่มาด้วย มันตัวเก่านั่นแหละ แต่คือมันได้ง่ายมากเลย เออ เนี่ย รวม A บวกก็รวมเป็น S บวกได้เลย ตอนผมหาอลิสใหม่ๆนี่หาโคตรยากอ่ะ อันนี้คืออย่างง่ายอ่ะ แล้วคือก็ปกตินะ ชนะ คูณห้า ก็ได้ลูกบาศก์แมวเวลสามมา อันไหนเนี่ย อันนี้ อันนี้ก็คูณสอง ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้ชนะแบบคูณสาม เมื่อกี้ผมลองเปิดเล่นๆมาแล้ว ได้เงา A มา เงาอลิส A กับอิโมล่า เดี๋ยวจะมาลองเปิดต่อดู ก็เมื่อกี้เห็นมีตั๋วพันเพชรแวบๆนะ มันมีเงาเตียวเซียน A บวก โอ้ ฟรีเมียม โอ้ มีตั๋วมาด้วย แต่ผมว่ามันคงไม่ได้หรอก อ่ะ ได้เงา ดีว่าโมเอล่า อ่ะ ได้สิบเพชรก็ยังดี A บวก อ๋อ A บวก เออ คือเอามาทำไมเยอะแยะ กดสักพันเพชรได้ไหม เจ้าสาวคิดที ยี่สิบเพชร โอ้ สามสิบเพชร อ๋อ ก็พอได้อยู่นะ โอ้ สิบเพชร ยี่สิบเพชร สิบเพชร
ปอสรุปเองเล่นไลน์ในอันนี้ป่ะ
อืม
จะสมัครเบอร์โทรศัพท์กูดิ
อ๋อ ได้
แล้วก่อนกูเห็นมึงเข้าไม่รู้ว่ามึงจะเข้าเปล่า
ยี่สิบเพชร
ไม่รู้
ยี่สิบ
เดินออกมาข้างนอกสงสัยเดินไปดูมะม่วงมั้งว่าเหมือนฝนจะตกไงวะ
เอามาทำไมเนี่ย คิดทีเนี่ย เอาลิสเอเอามาทำไม อยากได้หมื่นอ่ะ โหเพชรจะหมดละ สิบเพชร โอเค เปิดหมดไปเลยแล้วกัน อู้ อันนี้ได้ของดีครับ สามสิบเพชร อ้าว พอได้ พอได้ เว็บสอง ก็ยังดี สิบเพชรครับ อ่า หนึ่งหมื่น สิบเพชร หนึ่งหมื่น รับประกัน เอ โอเค หมดละ เดี๋ยวลองไปดูกันว่า
ฝนที่ตกมันใช่ทางลัดไหมวะเนี่ย ใช่ทางลัดไหม
ใช่เหรอ เปิดไปเลย โอ้โห ได้ง่ายมากอะเงา เงาอะไร นี่คือชนเผ่ามันยังตามมาหลอกหลอนเราอยู่เลย
อย่าซอนอย่าซอน อย่าซอน
มันก็เหมือนกึ่งกึ่งสุ่มแจ็คพอตนะ แต่คือ เดี๋ยวนี้มันไม่มี โอ้ ลืมตัวไปเปิดกล้อง เอาได้ S เลยครับ A บวกถึง S โอ้ เอามาทำไม อยากได้เข็มทิศอะ ตอนนี้ไม่มีเข็มทิศใช้เลย ขออภัย ลืมตัวไปกดเปิด ต้องเลื่อนไปไหม โอเค เปิดกล่องให้ดูนะ เต็ม ผมก็รับตังค์มาก่อนครับ แบบห้าได้ไหม รับกันเอเวอร์เก็บไว้ก่อน เราจะเปิดไปเลยก็ได้ เผื่อได้เงาอลิสมา เต็มแล้ว งั้นผมทำเจ้าสาวแล้วกัน เพราะว่าผมยังไม่มีเจ้าสาวใช้ คูณไหมเนี่ย โอเค ยังคูณให้ โอ้โห นึกว่าจะเต็ม ไปต่อครับ ไปเลย แค่ใบเดียวได้แท้ โอเค ก็ต้องเอา A บวกอีกอันใช่ไหม ก็เอา อะไรเดียวเจสสิก้าแหละ เจสสิก้านะ
ไอ้กางเกงพวกนั้นมัน
จับยัดนะครับ
เพราะว่าใส่ในบ้านอะ มันรู้ไม่ดี
ก็ถือว่าดีนะ มันคูณให้เราดี แต่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ คูณ ก็น่าจะยี่สิบห้าไปเลยป่ะ นะ โอเคครับ คุณ ก็แว่นตาเจสสิก้า เป็น จี ดี ไรประโยชน์มาก เจ้าสาวนะ รวม ก็จะได้เป็น S บวก โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปเปิดต่อให้ดูหน่อยว่า เพื่อจะเปิดได้อะไรบ้าง เดี๋ยวรับเพชรมาเปิดต่อดีกว่า เพชรมันก็พอมีได้อยู่ เผื่อได้ S บวกมาเลยเนี่ย ครับ กล่องเปิดไปเลย ก็ออกง่ายนะผมว่า เปิดไปเลยครับ อืม
หึ
ไม่เป็นอัดหรอ
ฮะ
ไม่เป็นอัดหรอ
ไป
โอเค หมดละ พรีเมียม โอ้ได้แพ็กสิบ มาม่า เอ้ย อุ้ยรับประกันการเอส
คุยกับใคร
เมื่อกี้ได้ S บวกอะ
นะ ไม่รู้ ฝนจะตกเปล่า หรือซาเล้งไป เออไปยังไงก็ได้
โอเค ก็เมื่อกี้ได้ S กับ S บวกมานะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ มันก็ได้ยากอะ เก็บไว้ก่อนครับ รับไปเลยเพชร
ทำงานเหรอ เมื่อวานมันเก็บโต๊ะคอมมามันจะลบแล้วเนี่ย
เออ วานเก็บโต๊ะคอม
มันเต็มแล้วอะ
ขายของไง ลูกเขาขายข้าวไอ้นี่คลุกกะปิ
อืม เอาอะไรดีครับ ดีว่า ดีว่าโมอิล่า ทำดีว่าโมอิล่าอีกตัวนะ
หวาน
คืออยากได้อะไม่มี
ขายเปล่า
อยากให้มีการ์ดเยอะๆหน่อย
หรือซื้อไปแล้ว
ที่ผมมีมีโมอิล่าธรรมดา
เออช่างเออเออ อยู่ในตึกอ่ะ ตึกตึกอ่ะ
นี่ครับ
เออเออ เออ
เอารียัดไปเลย อืมไม่เต็ม ยัดไปเลย ก็อีบวกก็จะเอาเป็น อะไรเดียว เบาละกัน มาหอริดเรือไว้อันนึงแล้วกันนะ เนี่ย ไอ้สองชนเผ่าตอนที่ผมอยากได้ไม่มาเลย คูณสองไหม โห คูณหนึ่งจุดห้าอีกแล้ว ก็อะไรเนี่ย โอ้โอ้ ชีวิต ดาหน้ายักษ์แล้วกัน เสียดายเงา บาวนี่ก็น่าเป็นนาฬิกานะ โอเค วางโอเคครับ ก็ได้ S บวกมา คือผมว่ามันมันคุ้มนะ ถ้าเกิดใครทำอีเวนต์นี้ได้ เพราะว่า เราเอาแค่ S บวกมารวมกันอะมันก็จะได้ละ <coughs> ผมก็ได้เจ้าสาวคิดทิ้งกับดีว่ามา โอเคครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้ลองไปหาเพชรต่อก่อน ถ้ามีเพชรเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ